ดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้ากันอีกเหมือนเดิมจ้า ในเรื่องที่ว่าฝรั่งอยู่ภูเก็ต ฝรั่งอีกแล้วพี่น้อง ข้อยบอกหลายเทื่อแล้วว่า บางที่ฝรั่งก็ทำไม่ดีได้ ต่างชาติก็ทำไม่ดีได้ เนี่ยเป็นฝรั่งชาวรัสเซีย ไปกินข้าวที่ร้านอาหาร ถึงเวลาเช็คบิล กับแบบมีการตีเนียน ทำท่าคลี่เงิน ทำท่านู่นนี่นั่น เงินละก็เอาใส่ไว้ในไอ้ที่แคชเชียร์เนาะ สมุดใส่เงินน่ะ บัดนี้ก็ย่างออกไป แต่เงินบ่ได้ใส่นะ แล้วก็ไม่ได้รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดจับที่หน้า แล้วก็อันนี้โต๊ะเจ้าของเลยอะ บ่ฮู้ บัดนี้ก็ลุกออกไปข้างนอก บัดนี้ก็สิมีแคชเชียร์ที่เป็นคนไทยย่างมาเก็บเงิน บัดนี้ก็เลยได้บอกว่า เอ้า เงินหาย เงินหาย บัดทีนี้บ่มีเงิน บัดทีนี้เจ้าของร้านก็เลยได้ไปนำอันต่างชาติผู้นี้ แล้วมันก็โวยวายดูถูกคนไทยว่าสิเอาเงินเขาโน่นนี่นั่น เบิ่งติล่ะ มันด้อยค่าคนไทยขนาดไหน ข้อยเคยเว้าแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ บัดทีนี้ไปๆมาๆ ความจริงแสกหน้า เจ้าของร้านเอากล้องวงจรปิดมาให้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย แต่ก็ขอโทษ บ่เข้าใจพฤติกรรมเจ้าของ คือเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ มันบ่ได้เฮ็ดแค่เทื่อเดียวดอก มันเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วพี่น้อง มันได้สแต็กฟรีจนมันเคยชิน มันเลือกโต๊ะที่ว่าบ่มีกล้องอีก มีการบอกว่าบ่ฮู้ว่ามีกล้องอยู่ตรงโต๊ะเจ้าของ ปัญญาอ่อน ก็แสดงว่าจงใจเจตนาสิมาโกงตั้งแต่ทีแรกแล้ว แต่เจ้าของอ่ะบ่ได้ดำเนินคดีนำนะ กับฝรั่งผู้นี้บ่ได้ดำเนินคดี เพราะว่าหลังจากที่ว่าเห็นกล้องเห็นนู่นเห็นนี่ก็จ่ายเงินก็จบกันไป แล้วถ้าสมมุติว่าบางที่ที่บ่มีกล้อง อย่างร้านแบบว่าอาหารตามสั่งอยู่ข้างทางแบบเนี้ย ที่ว่าบ่ได้มีกล้องนี่จะต้องเสียค่าอิหยังบ้าง งงนะ ก็เคยมีอยู่ว่าไปกินอาหารที่ อันนี้ไม่ได้ที่ไปภูเก็ตนะ ไปกินอาหารที่หัวหิน แล้วสั่งอาหารไปแล้ว เดี๋ยวสิเล่าประสบการณ์เจ้าของ สั่งอาหารไปแล้ว บัดทีนี้สักพักหนึ่ง เด็กเสิร์ฟเอาบิลมาให้ งง อ้าว เลยถามเด็กเสิร์ฟว่า พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะน้อง ครับ แต่ต้องเช็คบิลเป็นนโยบายของร้าน อ้าว ทำไมอ่ะ เพราะว่ามันมีฝรั่งมากินแล้วชักดาบ เพิ่นว่าแบบนี้ เพิ่นก็เลยต้องเช็คบิลก่อนอาหารจะมาเสิร์ฟ หรือก่อนทำอาหารประมาณนี้ เฮาก็เลยบอกว่า เอาแบบนั้นก็ได้ เฮาก็เลยแบบจ่ายเงินไปเต็มจำนวน แต่ไม่ได้ให้ทิป ไม่ได้ให้อะไรนะ จ่ายเงินไปเต็มจำนวน ที่ว่าเฮาสั่งอาหาร แล้วตอนที่เราทานอาหาร เราก็ดูไปด้วยว่าพนักงานน่ะบริการเราไหม ถ้าสมมุติว่าเขาบริการเฮา เฮาก็ประมาณว่าเอาเงินวางไว้บนโต๊ะเป็นค่าทิปค่าหยัง แต่ถ้าเขาไม่บริการเราก็สามารถกินแล้วลุกหนีได้เลย แต่แบบนี้มันก็สบายใจนะ คือประมาณว่าสั่งอาหารแล้วแล้วก็คือเช็คบิลก่อนที่จะไปทำอาหาร แล้วเอาอาหารมาเสิร์ฟเฮา พอเฮากินแล้ว เฮาพอใจในบริการ บ่บริการก็คือเราสามารถที่จะลุกได้ ถ้าพอใจก็แค่วางทิปไว้ในโต๊ะบ้าง แต่ถ้าบ่พอใจก็คือกินแล้วก็กลับบ้าน นี่มันโอเคนะ แต่ว่าก็เคยได้ยินแต่ว่าเด็กเสิร์ฟบอกแบบนี้ เคยได้ยินแต่ว่าเวลาไปเที่ยวแล้วกิน ทำไมต้องเช็คบิลก่อน เพราะว่าบ้านเฮาสิประมาณกินแล้ว แล้วจั่งสิเช็คบิล แต่อันนี้ก็คือเก็บตั้งแต่เดินเข้ามาในร้าน สั่งอาหารเสร็จเก็บเลย สงสัยต้องใช้กฎนี้แล้วแหละ ถ้าไปในสถานที่ท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง มันก็คนทุกสาธารทิศมารวมตัวกัน บัดทีนี้อย่างฝรั่งผู้นี้ หันบ่ได้สอบถาม บ่ได้อิหยังกัน ก็สิฮู้ว่าเป็นชาวอิหยัง แล้วถ้าสมมุติว่าเจ้าของร้านไม่ได้เร็ว หรือแคชเชียร์บ่ได้เปิดเบิ่งเร็ว เขาก็คงเดินหนีไปที่ไหนไม่รู้เนาะ บางทีร้านอาหารร้านหยัง เขาก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเงิน 100 200 300 เขาก็ปล่อยไปอย่างเงี้ย แต่นี่ก็คือว่า แต่ยังดีที่ว่าได้มีเอาคลิปมาให้เตือนภัยผู้อื่นที่เปิดร้านอาหารแถวเขตใดเขตใด แล้วก็ให้เฝ้าระวังกันเนาะ เฝ้าระวัง ถ้าสถานที่เที่ยวก็เก็บเงินก่อนก็ดีคือกัน มันจะได้บ่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่บางคนก็อาจจะบ่เข้าใจว่าเป็นเพราะอิหยัง เป็นหยังถึงเก็บเงินก่อนล่วงหน้า ตอนนั้นข้อยโดนเก็บ ข้อยก็ยอมรับว่านิดนึงแหละบ่พอใจ แต่ว่านิดนึงก็ซ่างว่า เข้าใจเหตุผลของเขา ก็จ่ายแค่นั้น